อัพยาปัชชังสุขังโลเก ความไม่เบียดเบียนเป็นสุขในโลก สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดถึงประวัติเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ประยุทธ์ ปยุตโต ปริยัติธรรม 9 ประโยค ท่านเกิดเมื่อวันที่ 12 มกราคม 2481 ที่อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านอุปสมบทเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2504 ที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นนาคหลวง โดยมีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช ปดกิติโสภโณ เป็นพระอุปัชฌาย์ ปีพ.ศ. 2512 เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญเปรียญ ที่พระศรีวิสุทธิโมลี ปีพ.ศ. 2516 เป็นพระราชาคณะชั้นราช ที่พระราชวรมุนี ปีพ.ศ. 2530 เป็นพระราชาคณะชั้นเทพ ที่พระเทพเวที ปีพ.ศ. 2536 เป็นพระราชาคณะชั้นธรรม ที่พระธรรมปิฎก ปีพ.ศ. 2547 ได้รับสถาปนาสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรอง ชั้นหิรัญบัฏที่พระพรหมคุณาภรณ์ และปีพ.ศ. 2559 ได้รับสถาปนาสมณศักดิ์เป็นสมเด็จพระราชาคณะ ชั้นสุพรรณบัฏที่สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปัจจุบันเป็นที่ปรึกษา กรรมการมหาเถรสมาคมนะครับ โอเคนะครับเพื่อน